สบายดี มื้อนี้กะมาเที่ยวลาวเนาะ มาฮอดลาวแล้ว กะมื้อนี้มาซื้อตำบักหุ่งกับหลานมาซื้อตำบักหุ่ง เดี๋ยวสิถ่ายธรรมชาติบรรยากาศอยู่เมืองลาวให้เบิ่งเด้อ อันนี้มาซื้อตำบักหุ่ง นี่ก็เป็นร้านธรรมดาเนาะ ตำบักหุ่งครกหนึ่งซาวพันกีบ จะเป็นเงินไทยเท่าใดก็ก็บ่จัก ชีวิตบรรยากาศเด้อ บรรยากาศดีดีเด้ออยู่บ้านเรา แต่อากาศก็ร้อนไปหน่อยหนึ่ง ร้อนก็บรรยากาศดี บรรยากาศน่าอยู่น่าอยู่ เก็บภาพ อยู่แถวนี้ก็อยู่แถวบ่ไกลบ่ไกลจากอ่าแม่น้ำโขง บ่ไกลจากแม่น้ำโขงแถวนี้ ก็แถวนี้ก็เป็นบ้านเช่าเนาะ หลังนี้เป็นบ้านเช่า วิถีชีวิตบ้านๆ บรรยากาศดีดี มีต้นมีต้นกฐินนำนะ มีต้นกฐินนำ อืม ต้นกฐินกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง ว้ายกำลังมาซื้อตำบักหุ่งพอดีนี่พอดีเด้นี่นะ กฐินนี่เพื่อนๆเห็นบ่ ใบกฐิน โอ้ยอดอ่อนๆเนาะ ยอดอ่อนๆกินกับตำบักหุ่ง ผักเกิดจากธรรมชาติ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ประเทศลาว อืม เฮือนซานเขาเจ้าก็ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงหลายเนาะ ผ่านไปห้าหกเจ็ดปีไป สกีบ่ได้มา เขาเจ้าก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังหลาย บรรยากาศยังเป็นแบบลาวเดิมลาวเดิม บรรยากาศลาวเดิมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลาวเดิมเฮา มีแมวนำได้นี่น่ะ แมวลาย <laughs> เพิ่นย้านเพิ่นย้าน โอ้ย บรรยากาศน่าพักผ่อน นี่แม่นบ้านของ ของคนส่วนหลายฝรั่งเพิ่นก็มาซื้อบ้านริมทะเล เออ ริม อ่า ริมแม่น้ำโขงเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นบ้านพักเขาเจ้า หรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ้านเช่าจั่งซี้นะ บรรยากาศดีดี เดี๋ยวสิไปซูมให้เบิ่งว่าเขาเจ้าปลูกอันนั้น ตามถนนหนทางเนาะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อ เจ้าก็ปลูกดอกไม้ อ่า งามงาม
เอาไปเอามาเป็นมืออื่นมืออื่นจะเด็ก
เอา เอาเพิ่นไปละ
มื้อนี้มันสวยละเออ
เอาเพิ่นไปแล้ว
เอาไปเพื่อนไปแล้วก็ยายเงินกินเฝอ
สบายดี มื้อนี้สิพาเด็กๆไปเที่ยวสวนอาหารสังทอง
มังกรทอง
มังกรทอง
โอ้ย <laughs> โอ้ขอโทษขออภัย มังกรทองเนาะ เออ โอ้ยบ่เคยไปจักเทื่อ อันน่ะผู้เว้านี่บ่เคยไปจักเทื่อเด้อ แต่ว่าหลานๆเคยไปแล้วอื้อหนิงเคยไปแล้วบ่ลูก
เคยผ่านจริงๆ
หวาเออ เดี๋ยวกำลังอันนั้นกำลังสิพากันไปเนาะ
เอามานี่ดูพู
เออเดี๋ยวไปฮอดแล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่า เป็นจั่งใดแล้วสิเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเด้อ เอาเอาส่ำนี้ไปก่อน เอาส่ำนี้ไปก่อน ก็มีหลายคนอยู่ไปก็ได้ เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าไปฮอดพุ่นแล้วสิเป็นจั่งใดกัน มาถึงแล้ว พาเด็กๆมาเที่ยวสวนอาหาร เข้าไปข้างในนำกันเลย กะ ข้างในนี่กะ เขาเจ้าสิมีเป็นกระต๊อบกระต๊อบเนาะ เป็นกระต๊อบแล้วก็บ่อนนี้แม่นบ่อนเลี้ยงปลา บ่อนเลี้ยงปลา บ่อนให้อาหารปลา แล้วล่ะถ้าหย่อนขาลง ปลาก็สิมาตอดตอดตอดขาเนาะ นี่บนสะพาน บนสะพานนี่ก็คือคนมักมาถ่ายรูป เป็นสะพานโค้ง แล้วก็ได้วิวน้ำพุนำ แล้วก็อยู่บนข้างสะพานก็สิมีบ่อนถ่ายรูปสำหรับแขกคนมาเพื่ออยากถ่ายรูปเนาะ เพิ่นก็สิมีเก้าอี้แด่ มีเดินให้ถ่ายรูป และสองฟากทางก็สิเป็นประมาณว่าเป็นกระต๊อบกระต๊อบเลียนๆกันเนาะ บรรยากาศดี เข้ามาเขาเจ้าก็เปิดเพลง เปิดเพลงก็เลยว่าได้ปิดเสียงไว้ เป็นกระต๊อบกระต๊อบเต็มเบิดทุกกระต๊อบพี่น้องเอ้ย คนหลวงหลายภายมาก เขาเจ้ามานั่งดื่ม เพื่อนฝูงมาสังสรรค์ แต่ละกระต๊อบแต่ละกระต๊อบเนาะ ก็ตรงกลางก็เป็น เป็นสระน้ำ สระน้ำเพิ่นก็เลี้ยงปลาแหน่ ผู้ใดมาอยากอ่า อยากให้อาหารปลาก็มีบ่อนให้อาหารปลาอีก สาวลาวก็สิพยายามให้เบิ่งวิวรอบๆ บรรยากาศดีดี มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย มาฮอดเมืองลาวมื้อแรก ไปซื้อส้มตำมากินแล้วแล้วก็พาเด็กน้อยออกมาเที่ยว ร้านอาหารนี้ชื่อดังหลาย จนบ่มีที่ว่างเลย สาวลาวกับญาติก็เลยพากันยืนรอ ช่วงยืนรอก็เลยว่าถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่ง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดได้ผ่านไปผ่านมาเด้อ มาเที่ยวร้านอาหารร้านนี้ บรรยากาศ บรรยากาศให้ขนาด มีต้นไผ่ บรรยากาศดีร่มรื่น เป็นตามานั่งดื่ม เป็นตานั่งดื่ม กะคนที่เขาเจ้าว่าพนักงานเขาเจ้าให้บริการ เขาเจ้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ซุมนั่นซุมนี่เพิ่นสั่งของ เพิ่นก็ขี่มอไซค์ให้บริการ นี่มันข้างๆเนาะบรรยากาศไทยบรรยากาศข้างๆให้เพื่อนๆเบิ่งนำเพิ่นก็สิมีแบบเป็นบึง เป็นบึง อีกฟากหนึ่งก็แม่นเขียวๆนั่นก็แม่นเขาเจ้ากำลังเป็นทุ่งนาเนาะกำลังทำนากัน เขียวขจีบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ทางเมืองลาว สาวลาวได้มาเที่ยวบ้านแล้วก็เลยถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง อันนี้แม่นสมัยนี้เพิ่นเฮ็ดเสาไฟแบบนี้เนาะ ใช้ไฟแสงพระอาทิตย์ซุมื้อนี้ อันนี้แม่นสาวลาวกับญาติๆเนาะ ก็สินั่งกันแบบนี้ล่ะนั่งพาเด็กน้อยมานั่งกินข้าวนอกบ้านเปลี่ยนบรรยากาศ ได้มาลาวแล้วก็พาญาติๆมากินมาดื่มเล็กๆน้อยๆบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยแนมเห็นสะพานเลย สะพานที่ย่างผ่านมา สะพานไว้ถ่ายรูปเพราะส่วนหลายคนมักมาถ่ายรูปอยู่นี่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ กะซันก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบใจ ขอบคุณค่ะ ขอบใจเด้อ